ท้องพระโรงโบราณอันโอ่อ่า ท่านเจ้าเยาะเย้ยอคิน
เจ้ามันก็แค่ไอ้ขี้แพ้ในโลกที่ข้ารู้จัก
ขุนนางชราอีกคนพยักหน้าเห็นด้วย อคินเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏ
อคินยื่นมือออกไปกลางอากาศ อสรพิษหินสลักบนเสาพลัน มีชีวิต ดวงตาแดงก่ำ พุ่งเข้าพันรอบคอท่านเจ้า
อัก นี่มันอะไรกัน ท่านเจ้า
เจ้าลืมไปแล้วหรือว่า เศษสวะคนนี้เคยช่วยชีวิตเจ้าไว้ตอนเจ้ายังเป็นแค่หนอน พญาไพรชะงัก สีหน้าเปลี่ยนเป็นตกใจ ขุนนางอีกคนกระซิบ เขาพูดอะไรน่ะ มินตรามองอคินด้วยแววตาที่เต็มด้วยความสงสัย
โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง พญาไพรนั่งอยู่ตรงข้ามอคิน ผลักถุงเงินไปข้างหน้า พญาไพร ร่วมมือกับข้าเรื่องโกงภาษีการค้า นี่คือส่วนแบ่งของเจ้า ข้าไม่ร่วมมือกับคนโกง
อคินโยนถุงเงินนั้นกลับไปกลางห้อง ทำให้เหรียญทองกระจายเกลื่อน พญาไพรโกรธจัด เจ้ากล้าดีอย่างไร
พญาไพร ลูกน้องนักรบสองคนพุ่งเข้าหาอคิน อคินเคลื่อนไหวรวดเร็ว พลังงานสีดำพุ่งออกจากตัวเขา
ลูกน้องพญาไพรถูกซัดกระเด็นไปคนละทิศทางอย่างง่ายดาย พญาไพรตกใจสุดขีด เป็นไปไม่ได้
มินตราที่แอบสังเกตการอยู่มุมมืดพึมพำกับตัวเอง เขาไม่เหมือนใครเลยจริงๆ ห้องประชุมคณะเสนาบดี ขุนนางหลายคนถกเถียงกัน ขุนนางชรา เมืองชายแดนถูกปักษาโลหิตโจมตี อคินก้าวออกมา ข้ามีแผนการที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน ใช้หลักวิทยาศาสตร์ ล่ออสูรเข้ากับดักธรรมชาติ ไร้สาระ นี่มันแผนเด็กเล่น มินตราพยักหน้าเบาๆ อัครเสนาบดี หากแผนนี้ได้ผล
อสูรขนาดมหึมาบุกเมือง อคิน ข้าจะไปเอง ลานกว้างกลางเมืองหลวง ผู้คนมากมายมารวมตัว พญาไพรปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มชั่วร้าย
พญาไพรกระซิบกับลูกน้อง จงปล่อยพยัคฆ์ทมิฬออกมา เสียงคำรามกึกก้อง พยัคฆ์ทมิฬขนาดมหึมาปรากฏขึ้น ดวงตาแดงก่ำพุ่งเข้าโจมตีอคิน ชาวบ้านกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว อคินถูกซัดกระเด็นไปชนเสา พญาไพรหัวเราะเยาะ พญาไพร จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ ก็แค่เศษสวะ เมื่ออยู่ต่อหน้าพยัคฆ์ทมิฬ อคินลุกขึ้นยืนช้าๆ ร่างกายเปล่งประกายด้วยพลังงานสีดำอมม่วงเข้ม ดวงตาของเขากลายเป็นสีทองเรืองรอง อาคินเอื้อมมือออกไป พยัคฆ์ทมิฬชะงักงัน ร่างกายสั่นสะท้าน อาคิน เจ้าลืมไปแล้วหรือพญาไพร ว่าผู้ที่ผนึกพยัคฆ์ทมิฬตนนี้เมื่อ 500 ปีก่อน คืออาคินผู้นี้เอง อะไรนะ 500 ปี ชาวบ้านตะลึงงัน อาคินใช้พลังควบคุมพยัคฆ์ทมิฬให้หันไปโจมตีพญาไพรและลูกน้องอย่างดุเดือด พญาไพร ไม่นะ อาก เจ้าคิดทรยศแผ่นดินนี้ เจ้าต้องรับผลกรรม ทหารหลวงเข้าจับกุมพญาไพร
อาคินยืนอยู่หน้าบัลลังก์องค์จักรพรรดิท่านจอมทัพ อาคินคือวีรบุรุษผู้กอบกู้อาณาจักร
ข้าขอแต่งตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่งสูงสุดในราชสำนัก ขุนนางทุกคนค้อมศีรษะ
มินตราเดินเข้ามาหาอาคินด้วยสีหน้าสำนึกผิด ข้าขออภัยที่เคยดูถูกท่าน ท่านอาคิน
มินตราพยายามจับมือเขา อาคินมองเธอด้วยรอยยิ้มบางๆ ที่แฝงความหมาย ความจริงมักจะเปิดเผยตัวเองเสมอมินตรา อาคินปล่อยมือเธอไป
มินตราถอยออกมาด้วยสีหน้าผิดหวังเล็กน้อย
อาคินยืนอยู่บนระเบียงปราสาท มองทิวทัศน์ยามค่ำคืน ภาพในความคิดเขาปรากฏรอยร้าวขนาดใหญ่บนท้องฟ้า เผยให้เห็นดวงตาขนาดมหึมาสีแดงก่ำกำลังจ้องมองมา จอมทัพ เจ้าคิดว่าเจ้าปราบอสูรได้ทั้งหมดแล้วหรือ ยังคงมีราชันอสูรที่แท้จริงกำลังรอเจ้าอยู่ อาคินขมวดคิ้วแน่น ราชันอสูรนั่นมันอะไรกันแน่ อาคินหันมามองกล้องด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความท้าทาย